ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พ่อก็ลุงหมายอีกคือเก่าครับลุงหมายสายบันเทิงครับสวัสดีก็ขอสวัสดีปีใหม่ <coughs> มื้อนี้ก็ สิมาแนะนำ อัน สำหรับน้องๆหัดใหม่ คนหัดใหม่ ดีดพิณ ผู้ลางคนก็ว่าอันแต่ว่าลุงหมายก็หัดใหม่คือกันล่ะ หัดใหม่คือกันบ่ทันเก่ง แต่ว่าการ ผู้ลางคนก็ว่า อันบ่เก่งก็ซ้ำได้ซ้ำลุงหมายก็เอาดอกพะนะหัดดีดนะ <laughs> หัดดีดบัดนี้เดี๋ยวลุงหมายสิแนะนำกัน ตั้งเสียงตั้งสายสำหรับผู้ที่ดีดบ่เป็น ซื้อพิณไปใหม่บ่ทันได้ตั้งเสียงบ่ทันเป็นไปบ่เป็นดี ก็เกิดไปเจอพิณที่ว่าอัน บ่ได้มาตรฐานน่ะเสียงมันบ่ได้ กะแฮงยุงเข้าไปใหญ่บาดนี้เอาสมมุติว่าตั้งสายสายหนึ่งเด้อสายหนึ่ง คันผู้มี tuner ก็ tuner คาบนี่ครับนี่ tuner ใส่นี่ครับนี่ สายหนึ่งมันจะเป็นเสียง นี่ตัวนี้พิณน้อยๆตัวนี้เอาเฮ็ดใส่ contact เอง แท็กใส่เอาเอง สมมติว่าสายหนึ่งก็จะเป็นเสียง E E นะครับ เขาตั้งขึ้นเสียง E เอาพิณมาผู้ใดบ่ทันได้อัน พิณมาตั้งตามลุงหมายเลยเสียง E บ่มี tuner เอาตามเสียงเลยฟังเอาหูฟังเอานี่ เสียง E เสียง E ก็คือเสียงมี เสียงโน้ตว่าเสียงมีถ้าเสียงอันคอร์ดว่าเสียง E E มี เสียงไอ สายสองกับเสียง A กันเสียงอันโน้ตว่าเสียงลาพะนะ เนี่ยมันบ่ได้เนี่ยว่าเนี่ย A อยู่แต่ว่ามันบ่ได้นี่ เขาต้องเอาขึ้นไปอีกจังหน่อย ไกล เนี่ยเสียง A นี่ เขียวแล้วเด้นี่ คำเขียวข้าง เสียง A ได้แล้วเสียง A ข้างเขียวข้าง บัดนี้สายที่3กับเป็นเสียง มีหรือเสียง E มันบ่ได้นี่วะ เอาขึ้นจักหน่อย เสียง E ดิ ดีเสียง E ดิ นี่ครับ นี่ ก็คือเสียง E A E ครับตัวว่าเสียงอัน เสียงคอร์ดก็คือเสียง E เสียง โน้ตก็ว่าเสียง มีมีนี่ มี มีหรือมีหรือ E แต่มันเขียวพุ่นคันผู้มี tuner ว่า คันผู้บ่มี tuner ก็ฟังเอา เอาหูฟังเอา เสียง A A หรือลา อันที่สามกะเสียงมี คือกันมีคือกัน แต่ว่ามีหรือ E เนี่ยคันเขาตั้งได้แล้วมันจะเป็นเสียงเนี่ย มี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  ลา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  คันเฮามาคันเฮาบ่ยากกันนะคันสมมุติว่าเฮาบ่มี tuner เฮาตั้งขึ้น บ่มีเฮามาจับช่องที่ 1 2 3 4 5ช่องที่5เนี่ยเฮาสาย2เฮามาจับไล่ใส่กัน สาย2เนี่ยเฮาจับช่องที่5มันจะเป็นเสียงกล่อม มันจะกล่อมคือจังเฮาตั้งกีตาร์นะ บาดนี้สายที่3เฮาจับช่องที่4ที่มัน เห็นบ่ เราตั้งได้แล้ว มันสิเข้าเสียงมันสิเข้าเสียงมันสิกล่อมกัน คันเฮาบ่มีจุดเนื้อต่อไป เฮาสิตั้งอยู่ที่คีย์ใดก็สร้างคันพูดถึงว่าสมมุติว่าเฮาบ่มีคีย์บ่มีหยังเฮาตั้งขึ้นว่าเสียงเฮาเอาพอใจเฮาม่วนแล้วซั่นสายหนึ่งเป็นเสียงใดก็สร้าง บัดเฮาตั้งสายสองขึ้นตั้งสายสองขึ้นบัดเฮามาจับช่องที่ห้ามันสิกล่อมกันนี่ เสียงมันสิกล่อมกัน สายที่สาม จับช่องที่สี่ มันสิกล่อมกัน เสียงมันสิกล่อมกันสมมติว่าคันเฮาบ่มีคีย์มีหยังอะนะอยู่ทงอยู่ทานะบ่ได้เล่นใส่หมู่นะเล่นผู้เดียวจังซี่นะเล่นผู้เดียวดีดผู้เดียวเฮาเอาตั้งไว้เสียงสายหนึ่งนี่เฮาสิเอาคีย์ใดก็ได้เอาขึ้นไป ก็ว่าเฮาม่วนหูเฮาล่ะ กันเอาตามไรก็บ่ม่วนที่ทางเดียวเฮาว่าบ่ม่วนเอาขึ้นสูงสูงสูงบัดแต่ว่าคันสูงแล้วบัดนี้ สายที่สอง เฮาตั้งขึ้นไป เฮาก็ดีดคันดีดใส่กันมันก็สิ ประมาณนี้คันบ่มั่นใจก็คือจับสายที่ ช่องที่ห้า บ่ช่องที่ห้ามันเสียงมันสิกล่อมกัน คันสายที่สามเฮาจับช่องที่สี่ เนี่ย คือเฮาก็ตั้งกีตาร์นี่ต่อไปมันสิกล่อมมันเสียงมันสิกล่อมกัน บัดมาเฮาสิดีดอันก็คืออันคันสมมุติว่าคันเฮาสิดีดใส่หมู่ใส่กลองใส่เบสใส่จังหวะคำโมนเฮาตั้งคีย์ A minor บ่ล่ะ A minor ก็คือสายเสียงหลักก็คือเสียง A สายเป่าเลยเด้ สายเป่าสายเส้นที่สองเสียง A เส้นที่หนึ่งเป็นเสียง E เส้นที่สามก็เป็นเสียง E มันจะกล่อมหมดเลยที่คันเฮาสิเล่นนี่คือคีย์ A minor คีย์หลักของเสียงพิณส่วนใหญ่เขาเจ้าเล่น มันจะได้เสียงคันสมมติว่ามันตั้งถือก็จะไปคันเราตั้งเสียงมันถือมันจะได้เสียงมันคันเราตั้งบ่ถือมันบ่ไปเด้มันดีดบ่ไปดีได้ก็บ่ไป คันเราตั้งเสียงบ่ได้ต่อไป เอาคือเป็นสี่บัด แป๊บนึงนะครับขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ครับ ลุงหมายก็เลยว่าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งตั้งเสียงตั้งสายให้เบิ่ง พิณน้อยตรงนี้มันดังดีเด้ ใส่คอนแทคเอง เว่าไว้ว่าที่มาต่อลำเพลินเขา ลำเต้ย ลำเต้ยมาเราเฮามาลำเพลินเนาะมาต่อลำเพลินกันมือนั่น คลิปก่อนเฮาเล่นลำเพลิน ขึ้นหัวลำเพลินขึ้นหัวลำเพลินก็คือขึ้นสมมุติผู้ลางคนก็ขึ้นดี ขึ้นลำเพลินขึ้นหัวลำเพลิน ขึ้นนี่ ผู้ลางคนก็แล้วแต่ที่ขึ้นนะไปผู้ลางคนก็ขึ้นไล่นี่ขึ้นเสียงนี่ เป็นหัวลำเพลิน บานพอแต่เขาลำเพลินแล้วเปื้อบัดเนี่ย เขาจะเอาใส่เพลง เขาเพลง เขาลำเพลินในบัดเอ้ยเขาลำเตย ลำเตยพม่ามันเขาเตยพม่าเด้อันนี้เขาตัวว่า แม่นป่ะ ลำเพลินเขาลำเพลินมาแล้วเล่นลำเพลินมาแล้วเปิดบัตรเฮาที่เขาลำ เตยเขากับเขามาตัวนี้ มา เลยก็ได้ เตยพม่า คันกัน แต่ก่อนบาทเฮาจะมาเข่าใส่ เตยพม่าเด้ เด้ เด้ คันเขาเตยเขาตัวนี้ก็ได้หรือว่าคันมา ก็ได้ไป แบบนี้ก็ได้คือว่า ก็ได้ มันเรื่องว่าจะด้วย มาอีกมาหมองเก่าบัดนี้ ไปพี่ได้บัดนี่ <laughs> มันเขาก็เขาลำเบิดคือเก่า ไปเลยป่ะ ไปเลย บัดเขาเพลงเขาลำเตยบัดที่เขาลำเตยเขาจังบัดที่เขา มาดิเขาลำเพิ่นดิบัดนี้เขาลำเตยดิป่ะ เขาตัวนี้ก็ได้ แน่มาเขาตัวนี้ก็ได้ คันเฮาสิเขาลำเตยไปออกจากลำเพิ่นเขาลำเตยเขาลำเตยแล้วไปเขาลำเพิ่นจังซี่นะต่อเขาลำแต่ว่าต่อเขาเอาลักมันก็มีแบบนี้ล่ะ แม่นบ่ เนี่ยเตยพม่า เข้าจะเข้าตัวนี้นะ พอจะเล่นตัวนี้ไปเป็นบ่ เฮาจบเพลงแล้วมาเขาลำเพลินเขาลำเพลินบัดเฮาเล่นทรงตัวนี้อยู่นี่ บัดเฮาสิเขาลำเตยแล้วเขา มาที่ดีดินดีดีดินดินมันจะมาเขา เตยพม่า นี่เตยพม่า ดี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  อันนี้บัดที่ลงบัดก็มาส่งเขา เขาลำเพิ่นเลยบัด <laughs> บัดนี้เขาลำเพิ่นคือเอา นี่อันเขาเข้ามาลำเพิ่น ทางของมัน เขาลำเพิ่นลำเตยลำเพิ่นเขาลำเพิ่นแบบเขาลำเตย เขาลำเตยบาดนี้ก็ทรงใส่บัดเขาสิทรงใส่บัดเขาสิทรงใส่ลำเพิ่นอีกเขาก็ เข้าลำเพลินคือเก่า บัดเฮาสิเล่นเพลงหยังก็เล่นไปบัดเฮาหาเพลง หยังใส่ก็เอาใส่บัดบ่ยาก สำหรับน้องๆผู้ที่เล่นใหม่แต่ว่าหลักมันจะปาเนี่ย คนละคนกับทั้งนี้ก็ได้ ลงไหลลงข้อกลางข้อล่าง <laughs> มันบ่ยากขนาดเฮาฮู้ทางไป แต่ว่าเฮาต้องศึกษาแล้วก็เคล็ดลับที่ว่าลุงหมายที่บอกว่า คนที่สิดีดพิณเก่ง พิณเป็นง่าย ก็คือ ฟังหลายๆ ฟังหัดฟังหลายๆก็เบิ่ง ฟังแล้วก็เบิ่งฟังแล้วก็เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด บ่ต้องไปย่านเขาได้ลื่นบ่ต้องไปย่านเขาได้หน้าว่าเจ้าของไปฟังเขาเบิ่งเขาบ่ต้องไปย่านเขาได้หน้าบ่ต้องไปย่านเขาได้ลื่น ทางใดเฮาสิได้หลายอ่ะ เฮาเบิ่งเขาหลายๆแล้วก็แกะนำเขาหลายๆฟังเขาหลายๆ ฟังหลายๆเจ้าหลายๆอาจารย์ที่ว่าเพิ่นสอนมา ฟังหลายๆคน เฮาบ่ต้องไปย่านเขาเขาว่าเขาเจ้าสิได้หน้าได้ลื่น เฮาจะได้วิชานะ <coughs> เอา บอกซ้ำนี่คลิปนี้บอกซ้ำนี่บอกลำเพลินแต่ว่าอย่าป๋าลักลำเพลินอย่าป๋าลำเพลินลำเพลินเขาลำเตย เขาเล่นอยู่ตัวนี้เห็นปะขึ้นหัวกะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา กัน แต่ว่า เคล็ดลับก็คือว่าเบิ่ง ฟังหลายๆเบิ่งมือเขาความ เอาคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง มาบอกวิธีต่อลำเพลิน ลำเตยเขาลำเพลิน ลำเพลินลำเตยเฮาเขาใส่กันเลยเดี๋ยวแต่ว่า ก่อนอื่นเฮาก็ต้องไปฝึก จังทางฟังเบิ่งทางว่าทางลำเพลินมันแปลงแดงใดแล้วก็ลำเตยมันแปลงใดเด้ลำเตยกับลำเพลินมันสิสูสีกันล่ะจังหวะสูสีกันเอาเข้าใส่ได้เลยเพลินสลับ ลำเพลินสลับลำเตยลำเตยสลับลำเพลินเขาสุดสะแนนแน่เขาเพลงแน่ยังไปประมาณนี้นะสมมติว่าเฮาพูดเฮาจะไปเล่นรถแห่รถหยังจ้ะ สำหรับพิณน้อยตัวนี้ ใส่คอนแทคเองคอนแทคกีตาร์ปรุงดังดีอยู่ <laughs> ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง อย่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้พี่น้อง ลูกหลานสุขสุขคนให้ผ่านพ้นโควิด ช่วงโควิดนี่ รักษาเจ้าของให้ใส่แมสใส่หยัง ไปนำที่สถานที่ซุ่มซ่นคนหลายกะให้รักษาระยะห่างแน่ให้ใส่แมสปิดหน้าปิดดังแน่ปิดปากแน่ อย่าเสียนั่นหลายแนวมันเดี๋ยวบ่เห็นตัวมัน อันตรายอยู่ดิ <laughs> เอา ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งคันมีปัญหาหยังก็โทรมาหาลุงหมายสายบันเทิงได้0850462843ให้คอยซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงหมายได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับ